ก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นแมปผีค่ะ ตามคำขอนะคะ โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านเลย ได้ โอเค เดี๋ยวเราอ่านเลยนะคะ อันนี้บอกว่านี่เราฝันเหรอหืม ทำไมรู้สึกเหมือนจะสลบ โอเค เข้าไปนะคะ จุดสี่แล้ว ที่เราโผล่ไหนนี่ ปึ๊บ เอ๊ะเจ็ดให้ เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ หนังสือ ว่าจากภาคที่หนึ่งคุณนั้นเจอผีในฝัน และต่อมาคุณนั้นจะประมาณจนได้เจอผีจริงคือ ภาคหนึ่งหรือภาคสอง มีสองภาคก่อน ต่อ จากเหมือนเดิม โอเคนะ เปิดไฟก่อน ปึ้ง วิ่งไป เดินไปเดินมามาตกใจ เจอแล้วหนึ่งอันใช้เกียร์เนี่ย ซ้ายมองขวา ไปทางนี้ก่อน <gasps> ตัวอะไรนี่ ตามมา มาเลยดิ มาดิเฮ้ยไม่กลัว มา โอเคแบบผีอ่ะ แล้วกลัวทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีอะไรเดินช้าจัง เราจุกได้ปะจุกได้ปะ เราจุกได้ไหม อึ๊บ ได้ดิโอ้โห ตรงนี้มีอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอึ๊บ อ๋อ แล้วสองอันให้เกียร์ อ่า ครบทั้งหมด อืม ไม่ใช่ทางนี่ อืมอืม ไปแล้ว อย่าตามมา มันตามมาเหรอโรคจิตอยู่ทางเดิม เดี๋ยว โอ้ย ค้น เจอแล้วหนึ่งอัน ผีช้า เดี๋ยว หายเจอก่อนนะ กัน มาไหม ช้าจุงเลย เดี๋ยวไปก่อน ไปทางนี้แล้วกัน ก่อน กล่อง ถ้ามี ด้วยนะคะ ได้แล้วหกอัน ผีมาไหม มาเปล่า ผมว่าไม่มานะ ใช้กี่อันเนี่ยใครจะ มันใช้กี่อันเนี่ยขอดูก่อน สองสามสี่ เดี๋ยวลองใส่ก่อน โอ้ย อีกหนึ่งอันเท่านั้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันอยู่ไหน บอกฉันมา อีกหนึ่งอันอยู่ไหนอยู่แล้ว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 อยู่ทางนู้นเหรอเออ แบบนี้ก็ไม่น่ากลัวแบบแบบเพลงเหรอ ไม่รู้ เออไปทางนี้ โอ้ ตกใจ ตกใจหมดเลยทำให้ฉันตกใจเลยนะ มา เดี๋ยวเราล่อผีให้มันเข้าก่อน มา อย่าเข้าดิ เข้ามา เข้าไหม เข้าดีมากดีมากดีมาก เข้าไปทางนู้นเข้าไป ไอ้ ออกไป โอ้ย อ่ะเฮือก ตาย ไม่เป็นไร เดี๋ยว โอเค จะตายตกใจหมดเลยโอ้ไอผี ทำให้ฉันตกใจหลอนหลอน อ้าวทางไหนกันแน่จำไม่ได้แล้ว โอ้ยไอผี ไป น่าฮ่า ตามมาไม่ได้ แล้วว้าว ไม่เห็นน่ากลัวเลยมีชั้นบนด้วยโอเคนึกว่าทางตัน โห อะไรเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวปิดมุมมองก่อน กี่อันเนี่ยลองเปิดหมดไหมเนี่ย เย้ในที่สุดก็เจอคนที่รู้จักที่เราได้ อ่ะเดี๋ยวอ่อนให้หน่อยมาเลย เออ มาดิก็มาดิตามมาตามมาโอ้ตามมาโอ้อยากตามก็ไม่บอกแหมโอ้โรคจิตหรือเปล่าเนี่ยผีผีผู้หญิงผีผู้ชายนี่จะผีผู้ชายมากกว่าแต่เนี้ยโอ้โหตามมาค่ะแซ่อะนี่นี่ทางนี้ทางนี้เลยทางนี้ เอามาดิ แกงผี มาเลยตามมาชี มาไหม โอ้ เข้ามาอ้าวเฮ้ยปิดโอเคดีมาก บ๊ายบายขอให้เจอ ทางออกใช่หรือไม่ โอเค อ่ะฮะแล้วไงต่อ สวับคืออะไร โอ้โห เดี๋ยว นี้มาโรงงานชั้นสองนี้ ด่านแปดโอ้โหมีกี่ด่านเนี่ย ถ้าความจริงต่างจากที่นี่ ทำไมเลือกเต็มเลย อันนี้ ด่านนี่ไม่มีผีนะอ๋อไม่มีผี โอเค ลบก่อน โอเคไม่มีผี ดีแล้ว หลอกลวงหรือเปล่าวันนี้ ถ้าหลอกลวงอย่าให้ทำอย่าให้ฉันตกใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าจะเอาคืนนี่อะไร คืออะไรอ่ะ หินถล่ม หินถล่ม อันนี้มีกล่อง ไม่มี ห้องนี้ อ่า ไม่มี แต่ละห้องพูดอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือ บ้าเอ้ย โต๊ะขวาง อ้าว มองไม่เห็นอะไรเลย มันอ่านว่าอะไรอ่ะ เออ อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก ไม่เห็นอ่ะ โต๊ะขวางแล้วทุบได้ปะ ทุบไม่ได้อีก มันอ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ตรงนี้บันได อันนู้นอะไรอีก เดี๋ยวนะ คือ บันไดหนีไฟ ฮะ บันบันไดหนีไฟ บันไดหนีไฟ What ยังหาสวิตช์ไม่เจอเลยเนี่ย อาหารก็ไม่ให้เนาะ ผู้สร้างแบบผู้ใจร้ายเลย โต๊ะขวางเอาไงเดี๋ยว ต้องไปทางไหนทางนี้หรอ อันนี้ จำไม่ได้สักหมด โอเค ก็ขอเล่นแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าไปยังไงก็ รู้มีอะไรต่อ ไปได้ไหมอ่ะ ไม่รู้มันมีอะไรอีกนะคะ ก็ น่าจะมีภาคสองเนาะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเล่นแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย